สักครู่นะครับ
มาพอไหมทุกคน
พร้อมจ้า
ครับพี่เบนครับกับเรื่องราวที่ผ่านมากับการโดนตัดออกอากาศเกิดปัญหาเกิดอะไร
โอเค ดังมากเลยนะฮะยังไงต้องก่อนอื่นเราต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามเนาะ TheIdolGame เกมไอดอลล้มตัวแม่ซึ่งเรา เปิดกล้องตั้งแต่ 17 ธันวาที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้มีการประกาศยุติออกอากาศหรือว่าเลื่อนออกอากาศเลยนะซึ่งจริงๆแล้วได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะบางส่วนก็คือเป็นปัญหาการดำเนินงาน แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีกระแสดราม่าบางอันที่เข้ามาหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าตัวทีมงานค่าตัวดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ได้ ไม่จริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะฮะมันมีบางส่วนที่เป็นเรื่องจริงแล้วบางส่วนที่ไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งตอนเนี้ยมันต้องบอกมันอยู่ในเรื่องของการพิจารณาและการพูดคุยกันนะแต่อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ตัว TheIdolGame เองก็กำลังจะออกอากาศปกตินะตอนนี้เป็นปัญหาจริงเรื่องของเอกสารต้องพูดตรงๆเลยนะฮะว่าเราอ่ะเป็นผู้จัดหรือเป็นผู้กำกับใหม่ ซึ่งทำให้เราชะล่าใจในการที่ต้องส่งบทเนื่องจากเนื้อหาเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคลินิกเลยคลินิกเสริมความงามสถานพยาบาลเอาง่ายๆพอมันเกี่ยวกับสถานพยาบาลเนี่ยทาง BVB คลินิกเองเนี่ยที่มาเป็นผู้จัดร่วมหรือเป็นสปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือในการส่งเอกสารแต่ว่ามันไม่ทันพอไม่ทันมันก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนออกอากาศอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆส่วนกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอ่ะก็ขอตอบแบบเอาแบบความจริงได้เท่าที่สุดเพราะว่ามันจะไปพาดพิงคนอื่นๆนะคะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดมีใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรื่องค่าตัวก็ดีหรือเรื่องค่าทีมงานเรื่องอะไรก็ดีอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะต้องบอกว่าถ้ามองย้อนกลับมานะฮะจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ใช้งบสร้างอยู่ประมาณเกือบ40 ล้าน เนาะถ้าไม่มีเราเริ่มทำไม งี้ดีกว่าแสดงว่ามันมีที่มาของการต้องมีอยู่แล้วนะฮะจริงๆอย่างถ้าเกิดใครบางคนก็สงสัยว่าเกี่ยวกับ BVB คลินิกไหมต้องบอกอันนี้ขอแก้ต่างให้เขานะฮะว่าเขาน่ารักเขาจ่ายคนแรกเลยเขาลงคนแรกเลยนะฮะแล้วก็เป็นเงินทั้งหมดที่เขามีในสัญญากับเราต้องจ่ายเขาจ่ายหมดละถ้าว่าฝั่งเขาไม่มีประเด็นอะไรนะแต่นะพอดำเนินงานมาเรื่อยนะมันก็จะมีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันไม่ได้อันนี้ก็พูดไม่ได้นะฮะมันทำให้ เราเอาจริงๆตัวเป็นเองอะถามว่ารู้สึก ผลกระทบไหมจริงๆตอนนั้นได้รับผลกระทบเยอะแต่ในเจตนาของเราอะครับ ต้องบอกว่าเราอะห่วงทีมงานจริงๆนะห่วงดาราทุกคนห่วงทีมงานคือบางคนเนี่ยทีมงานอย่างดาราโอเคใครยังพอมีกินนะเนาะยังพอมีเงินเอาง่ายๆแต่อย่างทีมงานเนี้ยบางคนไม่มีจริงๆนะไม่มีเราทิ้งไงอะถึงเราจะ เราไม่ได้เราต้องบอกว่าเราไม่ใช่ผู้จัดซะทีเดียวแต่เราเป็นผู้กำกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยเราเลือกที่จะไม่ทิ้งใครพอการที่เราเลือกที่จะไม่ทิ้งใครอ่ะเราก็สู้เนาะสู้ด้วยการแบบขายงานหรืออะไรก็ตามตอนนี้เข้ามาจนตอนนี้มันคลี่คลายหมดละมันจบละแล้วก็เรื่องช่องตอนนี้ที่มีประเด็นว่าเราติดค่าช่องอะไรถามช่องได้นะครับไม่มีนะครับจริงๆเรื่องช่องเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยนะอันนี้เรื่องช่องคือเราเคลียร์จบไปแล้วนะพี่บีเมื่อกี้พี่บีน้ำทิพย์ก็ตอบแล้วว่าโอเคเคลียร์จบใช่เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกครับว่า
เข้าไปแล้ว
เราก็ได้บทเรียนจากการทำเรื่องนี้ เนื่องจากซีรีส์ฟอร์มใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ตัวนักแสดงหลักใหญ่เหมือนกัน แล้วอุบัติเหตุเนี่ยที่มันเกิดขึ้นต้องบอกไม่ใช่เรื่องไม่ถ้าเกิดอ่านดราม่าจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นการจงใจมันไม่มีใครจงใจหรอกที่จะมายืนจุดนี้ แต่มันคืออุบัติเหตุ แต่ทีเนี้ยลองเทียบกันนะฮะลองเปรียบเทียบดู ถ้าสมมติว่าระหว่างต้องหาเงินอีกประมาณ 20 กว่าล้าน กับชื่อเสียง เป็นคุณคุณเลือกอะไรอ่ะระหว่างเสียเงินเอง 20 กว่าล้าน กับรักษาชื่อเสียง ซึ่งเป็นอ่ะตัดคำว่าชื่อเสียงออกอยู่แล้ว ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีชื่อเสียงอะไรนะฮะตัวเองเป็นแค่คนตั้งใจทำงานแล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน แต่ตัว 20 กว่าล้านเนี่ยเป็นตัวที่เราอ่ะหาซึ่งมีถ้าใครอยากเห็นอะไรเงี้ยมาทักส่วนตัวได้เลยนะครับเรามีสลิปในการจ่ายทั้งหมดอยู่แล้วเนี่ยครับมันก็กำลังจะบอกว่าที่ยังเดินหน้าทุกวันนี้ได้ คนที่อยู่รอบข้างตัวเราไม่ว่าจะเป็นพี่บีน้ำทิพย์หรือนักแสดงคนอื่นเนี้ยที่ยังคุยกับเราตามกดไลค์กดแชร์อะไรกันอยู่เนี้ยฮะเป็นกลุ่มคนที่รู้ความจริงอยู่แล้ว แล้วก็ให้โอกาสในการร่วมงานพี่บีก็กลับมาร่วมงานช่องวันเอง ก็น่ารักก็ให้โอกาสนะฮะว่าเฮ้ยโอเคในเมื่อมีข่าวแบบนี้เรามาคุยกันพอคุยกันเสร็จอ๋อเรื่องเป็นแบบนี้เรามีหลักฐานให้ดูด้วยนะฮะไม่ใช่แค่การคุยอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ในเบื้องลึกจริงๆแล้วเรามีหลักฐานให้ดูหมดแล้วนะส่วนช่องสามไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยช่องสามก็น่ารักช่องสามก็สนับสนุนแล้วก็ทำตามกฎระเบียบ ในส่วนที่ยังออกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายจริงๆ กฎหมายเรื่องสถานพยาบาลจริงๆนะคะ
ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่บีแอบโดนเขาเรียกว่าเหมือนจะเสียเครดิตแล้วก็ยังมาลงช่องวันได้
ใช่ครับ คือจริงๆอ่ะมันเราในฐานะผู้กำกับ ยิ่งเรื่องนี้เราเป็นผู้กำกับเลยเราไม่ได้ผู้จัดด้วยไงครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทางช่องวันเองตอนแรก ต้องบอกทุกช่องแหละจริงๆทุกคนแหละก็จะมองว่าไม่ควรแบบ ไม่ควรได้มีถ้าเกิดเราทำเสื่อมเสียเอาง่ายๆนะฮะแต่พอมันเช็คแล้วอย่างเงี้ย เรามาดูแล้วผู้ใหญ่พิจารณาแล้วเขาก็มองเฮ้ยมันก็เป็นเหตุและผลนะแล้วก็เราสู้จริงๆนะวันนี้เราสู้จนแบบเราแบบจากเรามีเงินในบัญชีแต่ก็ไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราห่วงทีมงานทุกคนจริงๆเนาะเพราะฉะนั้น TheIdolGame ถ้าได้อ่านคอมเมนต์นะคะก็จะเห็นว่าไม่มีใครติติงเรื่องของคุณภาพหรือความสนุกมันเลยอ่ะคือ TheIdolGame มันสนุกมากแล้วก็คุณภาพดีมาก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นปัญหาภายใน ซึ่งเราก็ในฐานะคนสร้างสรรค์ผลงานละกัน ก็ไม่อยากให้แบบมองข้ามเรื่องคุณภาพหรือความสนุกอยากให้โฟกัสที่ตรงนั้นมากกว่า ส่วนเรื่องภายในที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย หรือการสอบสวนสืบสวนตอนนี้ครับที่มันกำลังเกิดขึ้นภายในอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวก็คงได้มีข่าวอะไรออกมาอีกแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเงินมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่า ในฐานะคนที่สู้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตรงนี้กำลังจะบอกว่าจะจบแล้วครับ อีกนิดเดียวจบแล้ว เรื่อง TheIdolGame จบบริบูรณ์แน่ๆแล้วก็ยังรับชมกันได้ทางช่อง 3 ปกตินะฮะแต่แค่รอเอกสารนิดนึงนะฮะทาง
ตอนนี้สามารถจะกลับมาได้
จะกลับมา on ได้ในเร็วๆนี้ครับก่อน 26 สิงหา เพราะว่าตอนนี้ครับทางเอกสารจำเป็นต้องรอ 12 ตอนให้ครบเนาะมันมีคืออย่างซีรีส์1ตอนมันประมาณ 40 กว่านาทีอย่างนี้ใช่ไหมครับการตรวจอย่างเงี้ยพอมันเกี่ยวกับสถานพยาบาลอ่ะมันยากมากเลยนะฮะเพราะเจ้าหน้าที่ต้อง crop ทีละซีน แก้ทีละประโยคแก้ทีละคำอย่างเงี้ยซึ่งเราระวังแล้วมันก็ยังไม่พ้นอยู่ดีอ่ะมันก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ด้วยในฝั่งเราเองแล้วก็เต็มที่ แล้วตอนนี้ สปอนเซอร์เราผู้สนับสนุนเราหรือกำลังใจต่างๆที่เกิดขึ้นอ่ะก็เข้าใจหมดนะฮะเพราะว่าทุกคนได้เห็นความจริงหมดอยู่แล้วเนาะท่านถ้ามีข่าวดราม่าอะไรเงี้ยก็อยากให้เห็นนิดนึงว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนจะยอมหรอมันไม่มีใครยอมหรอกเขาก็ต้องแบบโหจัดเราเต็มอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ทำไมวันนี้ไม่เห็นมีข่าวที่มีการไม่ยอมหรืออะไรเกิดขึ้นนะใช่เพราะนั้นมันมีเบื้องลึกจริงๆครับที่พูดไม่ได้เลย
เสียดายไหมครับพี่ละครกำลังเข้มข้นคนพูดถึงนักแสดงนำดีหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็มาหยุดออกอากาศกระทันหัน
เสียดายและเสี ยดายและเสียใจเสียดายและเสียใจถึงนาทีนี้นะฮะ เราเนาะทำงานอ่ะเราก็อยากให้ผลงานเราอ่ะมันออกได้ดีอยู่แล้วพอมันไม่เป็นตามคาดอ่ะ
ให้จบบริบูรณ์
ใช่พอไม่เป็นตามคาดอ่ะเราเสียดายไปหมดเลยไม่ว่าจะบทไม่ว่าจะนักแสดงเรา จริงๆเราถึงพี่ๆนักแสดงแต่ละคนจะให้โอกาสที่มาพูดว่าไม่เป็นไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ความเป็นเขาอ่ะเราก็เสียดายอยู่ดีอ่ะเราไม่ได้ใช้แวลูกแบบเต็มที่เลยอย่างเงี้ยเนาะก็เลยอยากให้ถ้ามันได้มีโอกาสในการออนไลน์หรือใครเห็นก็ลองติดตามดูครับเป็นว่ามันเป็นผลงานแล้วก็เป็นละครน้ำดีเป็นซีรีส์น้ำดีเรื่องนึงที่เป็นตั้งใจเขียนขึ้นมาจริงๆเนาะแล้วก็อยากขอโอกาสทุกคนว่า <laughs> อย่าตัดสินคนแค่เพียงแค่ที่เห็นแบบบางทีมันไม่จริงอะฮะใช่เนาะเรื่องจริงอะไม่ใช่มันพูดไม่ได้แต่ว่ามันไม่ควรพูดเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถอธิบายใครได้จริงๆวันนี้ก็เลยถือโอกาสในซีรีส์เรื่องใหม่ของเราเวนคืนเนี้ยก็อยากให้แยกแยะเลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่เป็นกำกับเดี่ยวจริงๆแล้วก็ เขียนบทเองกับทั้งหมดอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวเวนคืนเองก็ได้โอกาสจากพี่บีอีกครั้งที่มาร่วมงานกัน
เบนเสียหายเป็นตีมูลค่า
ถ้าเป็นจ่ายเองอ่ะถ้าเงินเป็นเองนะฮะประมาณเกือบ30 ล้าน ถ้าเงินเป็นเองเกือบ30ใช่ครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันเป็น30 ล้านมันเจ็บตรงไหนรู้ไหมมันเจ็บตรงที่เราไม่ได้มีเงินจริงไง30 กว่าล้านเราเป็นเงินที่เราแบบ เรากลัวทีมงานไม่ได้อะเรากลัวดาราไม่ได้เรากลัวแบบแล้วหลายอย่างเงี้ยมันเป็นเงินที่เราต้องแบบไปหาหยิบยืมอ่ะเอ้ยกู้ก่อนยืมก่อนอะไรเงี้ยเอามารวมให้พวกเขาโดยที่เราเองอ่ะมีเท่าไหร่เราเทหมดหน้าตักเลยเหมือนกันใช่เพราะนั้นการจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้อยากเป็นฮีโร่หรืออะไรเงี้ยแต่แค่อยากชี้แจงในประเด็นดราม่าให้เฉยว่าวันนี้ที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุมันไม่ใช่การจงใจเปิดมาเพื่อหลอกใช้ใครอะไรเงี้ยฮะหรือโกหกเพื่อเอาตรงมันไม่มีประโยชน์อ่ะ <laughs> มันเล่นกับเงินสักร่วม40 ล้านอ่ะนึกออกไหมแล้วก็ดาราเบอร์อย่างเงี้ยทำเพื่ออะไรอ่ะ มันมีที่มาอยู่แล้วว่าทำไมถึงเปิดแล้วมันก็มีที่มาว่าทำไมวันนี้มันถึงจบสวยที่สุดแล้วเอาจริงข่าวน้อยนะฮะข่าวไม่ได้เยอะนะมีแค่ข่าวเลื่อนออกอากาศ เองด้วยซ้ำเพราะนั้นอยากให้เผื่อใจนิดนึงเนาะ เราพูดไม่ได้ในการชี้แจงได้เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายคนที่ไม่ได้ทราบมันก็จะมีกลุ่มคนที่ช่างมันกลุ่มคนที่เข้าใจและกลุ่มคนที่สนุกจังเลยเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ยไอ้กลุ่มคนที่สนุกจังเลยเรื่องคนอื่นเงี้ยเราครอบทัน เราครบทันแต่เราอะรู้ไหมว่าเราไปแจ้งความอะเรารู้สึกว่าเราสงสารเขาว่าเพราะเราไปดูแล้วเรารู้สึกแบบ เขาคงสนุกปากจริงๆอะใช่
มันเลื่อนออกอากาศไปนานไงกลัวคนจะลืมนะไม่ได้กลับมาดู
แน่นอนแน่นอนคนน่ะผิดหวังด้วยแล้วก็ลืมด้วยเพราะจะมีแฟนคลับของนักแสดงหลายคนใช่ไหมทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ต้องทำใจนะก็อยากให้ลองดูย้อนหลังดูนะฮะในช่อง3 พาร์ทอาร์แอปพลิเคชัน3พาร์ทใช่ลองไปดูย้อนหลังได้แต่เดี๋ยวพอมันจะออกอากาศอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวช่องจะโปรโมทให้อีกครั้งอยู่แล้ว
ก็มีแผนโปรโมท
จะเดี๋ยวโปรโมทอีกครั้งอยู่แล้วครับก็คือเริ่มตอนที่6ซึ่งถ้าใครว่างๆไปดู 1-5 ก่อน 1-5 ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู 6 กันเป็นซีรีส์แห่งปีจริงๆอ่ะปีนึงจบ on กันปีนึงแต่เวนคืนฟอร์มดีเวนคืนวันนี้ นโยบายเราตอนนี้คือในฐานะ production คนผลิตงานเงี้ยฮะ ไม่ได้เงินไม่ทำเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นเชื่อว่าหลายคนเป็น production หรือเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้จัด นอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขาเรียกผู้จัดนอกอะไรเงี้ย ไม่ได้เงินต้องทำค่ะเชื่อเป็นเพราะว่าเป็นผ่านจุดนี้มาแล้วแล้วก็สาหัสมากเกือบไม่ได้เป็นเบนวันนี้ด้วยเนาะแล้วจริงๆเป็นคนไม่ได้อยากออกกล้องหรือแบบมาสัมภาษณ์แบบนี้นะฮะสังเกตดูเป็นออกน้อยจริงๆนะแต่แบบรอบนี้เลยขอโอกาสว่าขอใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ชี้แจงเพราะมีผลต่อสปอนเซอร์หรือลูกค้าหรือคนที่ร่วมงานด้วย นะครับอยากให้เขาได้ฟังแล้วก็เข้าใจตัวเบนเองอ่ะไม่เท่าไหร่แต่อย่าลืมว่าคนข้างหลังเบนนะทีมงานเป็นร้อยชีวิตเนาะต่อเรื่องที่เขามีปัญหากันแล้วก็การที่ทุกท่านให้โอกาสเบนได้เดินต่อครับมันเหมือนพวกคุณกำลังให้โอกาสคนเป็นร้อยคนน่ะที่เขามีความฝันหรือหาเงินด้านเนี้ยในการทำงานอ่ะได้มีงานต่อด้วยเนี่ยครับเบนเป็นแค่คนเขียนบทเป็นแค่คนกำกับแต่ทีมงานข้างหลังเป็นร้อยชีวิตนะก็อยากให้โอกาสด้วยครับ
โอเคไหมคะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ